สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อนกับดิฉันมุกดา
และผมวุฒิครับ วันนี้เรามาชวนคิดกันกับเรื่องที่หลายคนอาจจะเจอบ่อย เวลาใช้รถโดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถในเมือง รถติดเปิดแอร์ตลอดเวลา นั่นก็คือ กลิ่นควันท่อไอเสียเข้ารถ
ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แค่กลิ่นใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นภัยเงียบที่ส่งผลต่อสุขภาพอย่างรุนแรงเลยทีเดียว สาเหตุของกลิ่นควันท่อไอเสียเข้ารถ
เรามาเริ่มกันที่สาเหตุครับว่าทำไมถึงมีกลิ่นไอเสียเข้ามาในห้องโดยสารได้ ทั้งที่เราก็ปิดประตูปิดหน้าต่างหมดแล้ว
สาเหตุหลักๆ มีอยู่หลายอย่างค่ะ อย่างแรกคือท่อไอเสียรั่วหรือตัน ถ้าเกิดรั่วตรงใต้ท้องรถหรือช่วงต่อท่อ ก็จะปล่อยควันออกมาภายในตัวรถโดยไม่ผ่านระบบกรองอากาศ
อีกอันที่หลายคนมองข้ามคือ ซีลยางตามขอบประตูหรือหน้าต่างเสื่อมสภาพทำให้อากาศภายนอก รวมถึงควันเสีย ซึมเข้ามาได้ง่าย
และที่สำคัญกว่านั้น ถ้าเราเปิดโหมดหมุนเวียนอากาศจากภายนอกโดยไม่รู้ตัว ระบบแอร์จะดูดเอาอากาศจากนอกรถเข้ามา ซึ่งก็รวมถึงไอเสียที่ลอยอยู่รอบๆด้วย
ผลกระทบต่อสุขภาพถึงขั้นชีวิต
ผลกระทบต่อร่างกายจากควันไอเสียไม่ใช่แค่เหม็นนะคะ แต่มันอันตรายมากค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ ซึ่งเป็นก๊าซไม่มีสีไม่มีกลิ่น และแฝงอยู่ในควันไอเสียจำนวนมาก
ถ้าเราสูดเข้าไปเยอะๆ จะเกิดอาการเวียนหัว คลื่นไส้ อ่อนเพลีย และถ้ามากเกินไปอาจหมดสติ หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย โดยเฉพาะในพื้นที่ปิดอย่างในรถยนต์
ที่น่ากลัวคือบางครั้งเราไม่รู้ตัว เพราะอาการมันค่อยๆมา โดยเฉพาะถ้าคุณขับรถตอนเช้าง่วงอยู่แล้ว ก็อาจคิดว่าแค่ง่วงธรรมดา แล้วควรทำยังไงถ้าได้กลิ่น
อันดับแรกถ้าได้กลิ่นไอเสียควรรีบลดกระจกลงทันทีเพื่อให้อากาศถ่ายเทอย่าให้รถอับ
แล้วถ้าลดกระจกแล้วยังมีกลิ่นอยู่ แนะนำว่าให้รีบนำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการเพื่อเช็คระบบท่อไอเสีย ระบบแอร์ และยางขอบประตูทั้งหมด แล้วเราควรคิดอะไรจากเรื่องนี้
เรื่องนี้สะท้อนว่าบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างกลิ่น หรือก๊าซก็อาจเป็นภัยที่อันตรายกว่าสิ่งที่มองเห็น
และมันยังเตือนเราว่าสุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัว แม้แต่ในชีวิตประจำวันที่เราคิดว่าปลอดภัยอย่างในรถก็อาจมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ได้เสมอ
กลิ่นควันท่อไอเสียเข้ารถไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่ความเหม็น แต่มันคือสัญญาณอันตรายที่อาจเป็นภัยต่อชีวิตโดยไม่รู้ตัว
ถ้าคุณเคยเจอปัญหานี้หรือเคยชินกับกลิ่นอย่าละเลยเด็ดขาดครับ เพราะบางครั้งการชินอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอันตราย
อย่าลืมกดติดตามรายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อนนะคะ เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนของสังคม ตั้งแต่เรื่องเล็กใกล้ตัวไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับโลก
เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ